มากันตรงนี้เลย
ค่ะ
ถ้าห้าว่าที่ ป.ป.ช.ใหม่ผ่านสมมุติว่าผ่าน
ผ่านหมด
สมมุติว่าผ่านหมด
ค่ะ ผ่านหมดไม่เจออะไรใดๆ
สมมุติว่าผ่านหมด
ผ่านหมด
สมมติว่าผ่านหมด มันก็จะเกิดขั้วอำนาจใหม่มันจะเกิดการสลับขั้วอำนาจใน ป.ป.ช.ไปดูขั้วอำนาจใหม่ใน ป.ป.ช.บนเงื่อนไขห้าว่าที่ ป.ป.ช.เมื่อสักครู่
ผ่านหมดนะต้องผ่านครบ
ผ่านหมดนะ ผ่านครบนะ
ผ่านครบ อืม
มันจะเกิดการสลับขั้วใน ป.ป.ช.ขั้วอำนาจใหม่ใน ป.ป.ช.จะเป็นอย่างไร
ค่ะ
บนจอซ้ายมือเป็น ป.ป.ช.เก่า ที่ยังไม่พ้นจากตำแหน่งก็เหลืออยู่สี่ใช่ไหม
ค่ะ เหลืออยู่สี่ใช่ค่ะ
ประกอบด้วยทวนอีกที
พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ คุณวิทยาอาคมพิทักษ์ คุณสุวนาสุวรรณจูทะ คุณสุชาติตระกูลเกษมสุขค่ะ
โอเค ซ้ายมือบนจอจะเป็น ป.ป.ช.ใหม่ ประกอบด้วย
คุณพศวัตรกนกนาถ คุณเอกวิทย์ วัชวันคุ คุณแมนรัตน์รัตนสุคน พลตำรวจโททิติแสงสว่าง และคุณภัทรศักดิ์วรรณแสง
ทวนอีกครั้ง ทำไมผมจึงกล้าบรรจุชื่อทิติแสงสว่างบิ๊กเจ้า ในสารบบ ป.ป.ช.ใหม่ เพราะมั่นใจว่าสรรหา อย่างไรก็ผ่านชื่อบิ๊กเจ้าและมั่นใจว่าเมื่อโยนเข้าวุฒิจะผ่านอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกัน ทำไมผมบรรจุชื่อภัทรศักดิ์วรรณแสงเพราะผม ฟันธงไปแล้วว่าจะผ่านสรรหาและเมื่อเข้าวุฒิสภาก็จะผ่านอย่างรวดเร็ว โอเค โอเคดังนั้นไฮไลท์อาจจะไม่ใช่สรรหาไฮไลท์อาจจะอยู่ที่วุฒิสภา
ใช่แล้ววุฒิสภา
โอเค เออเออ ได้เสียกันตรงขั้นตอนผ่านวุฒิสภาผ่านหรือไม่ผ่านถูกไหม
ค่ะ
คำถามก็คือวันนี้ใครกุมสภาพวุฒิสภา
ใครอ่ะ ประธานพรเพชรไง <laughs> ถามแบบไหนล่ะ จะถามแบบไหน ถามแบบทางการ ประธานก็
เขาไม่ลุกขึ้นมาสวนประธานพรเพชรกลางที่ประชุมก็บุญแล้ว กล้าพูดนะว่าประธานพรเพชรกุมสภาพวุฒิสภา
ประธานน่ะ <laughs> ก็เป็นประธานไง
เวลาเขาจะโหวตเรื่องความเป็นความตายโหวตเรื่องที่เขาได้เสียกันในทางการเมืองแบบหนักๆแรงๆเวลาโหวตกันที หมดหน้าตัก ใครคุมโหวต
อืม
ใคร
ใครล่ะ ไม่รู้
ใครคุมโหวต
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ใช่ไหมคะ พี่ดนัยเป็นใครคะ บอกเลยค่ะ
เอากันอย่างนี้
อืม
โหวตนายกเศรษฐาผ่านก็เพราะคนคนนั้นไฟเขียว
เออ ใครอ่ะ
โหวตพศวัตร โหวตเอกวิทย์ ในชั้นของวุฒิสภาแล้วแล้วผ่านก็คนคนนั้นนั่นแหละคนเดียวกัน
ใครอ่ะ ใคร
จะให้ผมเอ่ยชื่อจริงๆอ่ะ
อ่ะใช่ไหมพอถามมาแล้วก็ต้องถามกลับใช่ไหมถามใจคุณผู้ชมก็อยากรู้ใช่ไหม
จะให้ผมเอ่ยชื่อจริงๆอ่ะ
<laughs> ถ้ามันเสี่ยงก็อย่าเลย เพราะเดี๋ยวโดนด้วย
<laughs> ใครที่คุมโหวตในวุฒิสภาได้คนนั้นนั่นแหละก็คือก็คือถือดุลอำนาจใหม่ในคณะกรรมการ ป.ป.ช. ผมกล้าพูดทั้งห้าชื่อ ป.ป.ช. ใหม่ ในที่สุดก็ผ่านวุฒิทั้งหมดนั่นแหละ
ค่ะ
คำถามก็คือ จะผ่านได้เนี่ยมันต้องผ่านใครก่อน
อืม
หลายคนพูดถึง ปอปอปอป้อมไม่ใช่
เปลี่ยนแล้ว
มันเก่าแล้ว
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนยุค เปลี่ยนสมัย เปลี่ยนแล้ว
ยิ่งยิ่งอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะ พลตำรวจเอกวชิรพลประสานราชกิจพ้นจากตำแหน่งไปอีกคนหนึ่งนะ
โอ้
อีกฝั่งหนึ่งขั้วอำนาจเก่าไม่เหลืออะไรเลยนะ
หมดแล้ว
ขั้วอำนาจเก่าไม่เหลืออะไรเลยนะดังนั้นดังนั้น อยากรู้ใช่ไหมครับว่าผู้ผู้ถือดุล อำนาจหรือเป็นขั้วอำนาจใหม่ใน ป.ป.ช.
เป็นใคร
พศนี้เป็นใคร
อืม
ย้อนกลับไปดูใครคุมโหวตในวุฒิ มาเดี๋ยวก็รู้ ตอบแค่นี้แหละ ทำไมผมต้องโฟกัสกับเรื่อง ป.ป.ช. มากมายไก่กองเสียเวลาตั้งเกือบครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ก็เพราะว่า ป.ป.ช. เป็นทั้งเครื่องมือประหารคนชั่วและมันเป็นได้ทั้งเครื่องมือประหารฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง
อืม
เป็นเครื่องมือ ที่สามารถหยิบฉวยไปใช้ในการล้มเกมการเมืองเซตเกมการเมืองตั้งเกมการเมืองก็ได้
อืม พศหน้าก็ยังเป็นแบบนี้ใช่ไหม ป.ป.ช.
พศไหนก็ยังเหมือนเดิม
อ่ายังเหมือนเดิมนะ อืม ไม่ว่าพศไหนก็ยังเหมือนเดิม ป.ป.ช. ยัง powerful